อันนี้ร้องจริงละร้องจริงละร้องจริงละ
อ่า อ่า อ่าเน้นแล้วอ่า อ่า
<laughs>
อะไรลิ้นเนี่ย
อันนั้นแกล้งร้องไห้เหรอคะ
เร็ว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  อ่า อ่าเร็ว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 อ่า โอ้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 อ่า อ่า อ่า
ทำท่าอะไรน่ะ tita เป็นไร
อ่า อ่าเร็ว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 
<laughs>
อ่า ไม่กดสักที
กดแล้วกดตั้งนานแล้วกดเป็นนาทีแล้ว
อ่า อืม อ่า
เด็กแกล้งร้องไห้
อ่า อ่า
อ่า
เอาละ อ่า อ่า
<laughs>
อ่าเห็นก็หัวเราะยิ่งทำนะอ๋อ ก็หัวเราะยิ่งทำเหรอ อ่า อ่า อ่า
L A U G H
อ่า
เขาจะกดผิดเหรอ?